สวัสดีครับสวัสดีครับชาวสมเสริฐทุกท่าน
สวัสดีครับ กระแสของ Salon Artist Keratin System ชุดเนี้ยกระแสมาแรงมากใช่ไหม
แรง แรงอย่างแรง
เพิ่งออกมาเดือนเดียว
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนค่ะหนึ่งเดือน
1 เดือน ของไม่พอขาย
ของขาด
ใช่ไม่พอขายแล้ว
ผลิตแล้วผลิตอีก
เนี่ยตอน
ก็ยังส่งไม่ทัน
ใช่
มันก็เลยมีเรื่องที่ตามมาว่า ร้านเสริมสวยรอบนอกเริ่มถามเข้ามาเยอะมาก ขั้นตอนมันเป็นยังไงรับตอนวิธีใช้ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะก็คือต้องมานั่งรับโทรศัพท์ทุกวันทุกวัน
วิธีใช้
เลยทางบริษัทเลยตัดสินใจว่าเราจะต้องทำคลิป
ใช่
เพื่อที่จะให้เขารู้วิธีและขั้นตอนในการทำแบบง่ายๆ
ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันดีกว่าว่าสินค้าตัวนี้ที่มาที่ไปเข้ามายังไงที่มาที่ไปก็คือเกิดจากการที่ช่างเสริมสวยต่างๆหลายๆคนมักจะ
ใช่
พบว่า หลังทำเคมีแล้วผมก็จะแห้งเสียหรือว่าเสียยืดดัด
แห้งเสีย ถูกต้อง
หรือ ลูกค้าเข้าร้านมามีสภาพผมแห้งเสียแต่อยากทำเคมีเราจะทำยังไงรับมือยังไง
ถูกต้อง
หาผลิตภัณฑ์อะไรที่มาตอบโจทย์
แล้วที่มาแรงมากก็คือเคราติน
เคราตินซึ่งทุกคนต้องรู้จัก
บอนเคราติน
ใช่
ทุกคนจะรู้จักกันดีตัวนี้
ซึ่ง ปัญหาเหล่านี้ ถูก นำมา คิดค้นวิธีการแก้ปัญหาและเกิดเทคโนโลยีใหม่ๆได้แก่ Color Shinology
อือหือ
นะครับ กับ Pro Bonding Color Shinology คืออะไรคือการทำสีผมแล้วให้ สีเฟดช้าลง
สีสดใส
ใช่เป็นเปล่งปลั่งเป็นประกายเงางาม
อ่าฮะ
ส่วน Pro Bonding นี่คืออะไรคือการที่ไม่ว่าคุณจะทำสี ยืดดัดทำออกมาแล้วถ้าเป็นผมยืดก็จะ ปลาย เรียบตรงทิ้งตัวมีน้ำหนักไม่ฟู
ไม่ชี้ฟูไม่แห้งกระด้าง
ใช่ ใช่
อือหือ
ถ้าเป็นการดัดก็คือทำให้ลอนคมชัด
อ๋อเลิศ
ลอนคมชัดแล้วก็คลายตัวช้านะฮะรักษาลอนดัดได้ สมบูรณ์เราจะมาพูดถึง ingredient สำคัญที่อยู่ในผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ได้แก่
มีอะไรบ้างคะ
ingredient 3 ตัวหลักๆนะที่เราภูมิใจนำเสนอตัวแรก
โอเค
ที่ขาดไม่ได้คือเป็น Keramoil L
โอเค
ตัวนี้เป็น hydrolyzed keratin นะครับ hydrolyzed keratin คืออะไรเป็น keratin สังเคราะห์ที่ อณูเขาเล็กลงเวลาเราไปใช้งานเนี่ยมันดูดซึมง่ายมาก
คือแบบอนูของเขานี่จะเล็กมากคือซึมซาบเข้าไปในเส้นผมได้ไว
ใช่ ถ้าเป็น
อ๋อ
keratin ทั่วไปท้องตลาดเนี่ย มันจะอณูใหญ่พอเราเอาไปใช้ปั๊บแทนที่เขาจะดูดซึมได้เต็มร้อย
อื
มันกลับกลายเป็นว่าทาลงไปมันก็ไหลทิ้งตามน้ำเพราะเขา
ม
ไม่สามารถนำไปใช้ได้หมด
เข้าใจละ
โอเคตัวที่2 ingredient สำคัญคือโปรดิว500นะครับตัวนี้เป็นตัวที่มีองค์ประกอบของกรดอะมิโนจำเป็น14ชนิดเนาะ
คือ เลิศ
ตัวนี้ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ หลังทำสี เขาจะช่วยให้ ผมเนี่ยเงางาม สีติดทนนะครับ แล้วก็เฟดช้าลง ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ ได้แก่โปรคิวติเจนบอน
คือ
คือเป็นสารสกัดจากเมล็ดเจีย เมล็ดเจียนี่คือเป็นตัวที่มี
โปรตีนสูง
ใช่ เอาละ
ซึ่งเข้าไปบำรุงเส้นผมได้ล้ำลึกถึงแกนผม
ใช่
โอเลิศ
เมื่อ 3 ตัวนี้มาอยู่ในผลิตภัณฑ์นี้แล้ว มันก็จะเข้าไปสู่กระบวนการของ ถ้าศัพท์ของบ้านเราเนี่ยเขาเรียกชีวะเสมือนจริงนะครับ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า biomimetics คือสมมติผมมันแตกแตกแตกเป็นไม้กวาดเป็นแฉกแฉกใช่ไหมครับ ผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เขาสามารถไปทำให้มันเนี่ยกลับ
รวบเข้ามาเลยใช่ไหมมันรวบเข้ามาเลย
ใช่ เขาถึงเรียกว่าชีวะเสมือนจริงก็คือ
อือฮึ
กลับให้มันเป็นภาพเดิม
อุ้ยเป็นความรู้ เก๋ๆใหม่ๆสำหรับช่างเสริมสวยที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะฮะ
เอาละ ใช่มาตอบโจทย์ได้เลยเนาะ
ตอบ
ผลิตภัณฑ์ Salon Artist System ตัวนี้เราจะแบ่งเป็น2กลุ่ม เราเห็นมี7ตัวเนี่ยอย่าเพิ่งงงกันเนาะเราจะแบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มที่ใช้ก่อน การทำเคมีจะเป็นกลุ่ม4ตัวนี้นะครับ มีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้และตัวนี้ โดยที่ถ้าเป็นเรื่องของการทำสีผม
อ่ะฮะอ่ะเริ่มเลยจ้ะ
เราจะใช้
ตัว pre ใช่ไหม
สองตัวนี้ ใช่ไหม Pre Spray Color
ตัว pre โอเคอันนี้คือใช้
ฉีดก่อนเส้นผม
ฉีดก่ อนที่เราจะทำสีใช่ไหม
ใช่
โอเค
เมื่อฉีดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ผสมตัว Bond Multiplier Essence
อือฮึ
นะครับ ตัวนี้ใช้ผสมในสีผมในอัตราส่วน 10:1
อ๋อฮะ10 ต่อ 1หรือ1 ต่อ 10ก็ได้
ใช่ ถ้าเกิดสมมติเราใช้สี1หลอด100 ml
เราจะใช้
10 ml
โอเค
ข้างขวดเขามีขีดอยู่ ขีดละ15แล้วก็กะเอาว่าประมาณเกือบๆขีดก็ได้ไม่เป็นไร
ใช้ชลิงดูด
ไม่ซีเรียส ใช้สลิงดูดก็ได้
อ่าฮะ
โอเค ตัวที่2ได้แก่ตัว
คือ
P Spray Perm นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ก่อนดัดเย็น
อือฮึ
เน้นฉีดบริเวณปลายที่แห้งเสียนะครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวที่ปกป้องแล้วก็ฟื้นฟูด้วยใช่ไหม
ทำให้ ใช่แล้วก็ทำให้ลอนกระชับเด้งเด้งดึงเด้งดึงเลยครับตัวนี้
และทำให้รอน อ๋อ โอเค
แล้วก็เราก็จะใช้ตัว Bond Multiplier เนี่ย10:2
ก็หมายความว่าถ้า100 ml น้ำยาดัด100 ml เราจะใช้ตัวนี้
20 ใช่
20 โอเค
แต่โดยส่วนใหญ่แล้วยาดัดเนี่ยจะมาในขวดประมาณ 50-60 ก็ตีซะว่าใช้แค่
ก็
10 ml พอ
โอเค
ใช้ไม่เปลือง ใช้ได้หลายครั้งด้วยขวดหนึ่ง
โอเค
ตัวสุดท้ายตัวนี้ได้แก่ตัว P-Gel Hot Perm and Straightener นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ใช้ก่อนยืดโคนดัดปลาย หรือก่อนการยืดก็ได้ โดยทาก่อนลงน้ำยา
แล้วดัดวอลลุ่มล่ะ
อะไรนะครับ
ดัดวอลลุ่มได้ใช่ไหม
ก็คือการยืดโคนดัดปลายไงฮะ
อ๋อ
ตัวเนี้ยเราจะทาก่อนที่จะลงน้ำยา โดยทาบริเวณเน้นปลายที่แห้งเสีย แล้วก็ทาอีกครั้งหนึ่งตอนที่ก่อนที่เราจะใช้ความร้อนกับเส้นผมได้แก่ก่อนการหนีบหรือการจะม้วนเข้าเครื่องดัดดิจิตอล
อืม เป็นตัวลักษณะเชื่อมแกนไปด้วยบำรุงไปด้วยใช่หรือไม่ตัวนี้
ใช่ ปกป้องความร้อนด้วยกันความร้อน
อ๋อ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 และอีกอย่างหนึ่งก็คือหมายว่า ตัวนี้ผสม20ตัวนี้ผสมเท่าไหร่จ๊ะ
ก็ 20 เหมือนกัน
20เหมือนกันใช่ไหม
จำง่ายๆอาจารย์แอดถ้าเป็นการทำสีผมเราใช้แค่ 10 ml 1 ต่อ
อืม
10 นอกนั้นเราใช้1 ต่อ 20 หมดเลยไม่ว่าจะเป็นการฟอกสีผมก็ 1 ต่อ
ฟอกผมอือฮึ
1 10 ต่อ 2
อ่าฮะอ๋อหมายความว่า คือที่มันจะแตกต่างก็แค่ตรงนี้เนาะก็คือทำสีอย่างเดียวที่เราใช้แค่1
ทำสีอย่างเดียว 1 ต่อ 10 นอกนั้น2
ต่อ 10
ต่อ 10
โอเค โอเคงั้นสามารถที่จะเอาใส่ ไอ้ตรงน้ำยาก่อนที่เราจะผสมน้ำยาหรือว่าเราต้องตีน้ำยาก่อนในกรณีที่เราจะฟอกสีผม เราจะต้องผสมสีก่อนใช่ไหม
คือสมมุติว่าเราจะเอาผสมเนี่ยเราจะคนสีให้เนียนกันก่อนก็ได้
ถูกต้องอันนี้คือเป็นคำถามที่อยากจะถามมาก
แล้วเราก็ ใช่เพราะว่าทุกอย่างก็คือเป็นองค์ประกอบที่เข้ากันได้เนียนแล้วเราถึงจะใส่ตัวนี้เข้าไป
โอเค
ส่วนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกัน ในส่วนของหลังทำเดี๋ยวให้อาจารย์อธิบายในส่วน3ตรงนี้นะครับ
คราวนี้เราก็มารู้จักกันตัวนี้เนาะเขาเรียกว่าไอตัว Blonde Perfector หรือว่าไอตัวปรับค่า pH ให้กับเส้นผม
ตัวนี้ช่วยซ่อมแซมผิวผมหลังทำเคมีด้วยเนาะ
ถูกต้องตัวนี้
เลิศไหม
ลื่นมาก
ลื่นเลยทันทีเนาะ
ลื่นในทันทีถ้าใช้ตัวนี้หลังจากที่ อาจารย์ออสทำเคมีมาเสร็จไม่ว่าจะเป็นทำสีจะเป็นยืดจะเป็นดัดหลังจากที่ขั้นตอนสุดท้ายคือล้างผมแล้วเสร็จแล้วเช็ดผมแค่หมาดๆกดลงไปแค่3ปั๊ม
หรือปริมาณที่มันเพียงพอให้มันพอเหมาะ
ใช่แค่3ปั๊มก่อน ผมนี้จะลื่นแล้วถ้าไม่พอเพิ่ม
กดอีก
ตัวนี้ จะลื่นมากแล้วกลิ่นน้ำยายืดกลิ่นน้ำยาดัด
หายหมดโดนกลบ
หายหมด
ใช่
แต่ลืมถามไปอาจารย์น็อตถ้าเราใส่ตัวนี้เข้าไป ในน้ำยายืด มันจะโอเคไหม กลิ่นเรื่
เขาช่วยนะ
อง ช่วยเลยใช่ไหม
ใช่กลิ่นก็ดีขึ้นใช่
ลืมถาม โอเคตัวนี้นะครับเราก็สามารถตีเนาะตีเส้นผมแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ5นาที
3-5 นาทีที่เตียงสระ
3-5 นาทีที่เตียงสระเลยไม่ต้องลุกมาให้ลูกค้า relax ไปกลิ่นจะหอมมากทำให้ relax หลังจากนั้นเราล้างออกนะเราก็จะมาใช้ไอตัว Smooth Power
Power Smooth Mask
มา หรือว่าทิปเมนต์ตัวนี้จะสุดเข้มข้นมากกลิ่นหอมอย่างเลิศ
เป็นกลิ่น sugar apple
เปิดมาแล้วอยากกิน
หอมเนาะ
หอมเลิศนิ่มลื่นนะคะแล้วตบด้วยนี่ค่ะสุดเลิศ เคราติน leave-on
ตัวนี้คืออะไร
ทุกร้านตัวนี้จะเป็นตัวบำรุงเส้นผมเป็นอาหารผมบำรุงก่อนที่เราจะรีดจะหนีบจะดัด
เป็นอาหารผม ก็คือไม่ต้องล้างออกแล้วใส่แล้ว
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องกลิ่นหอม
โอเค
กลิ่นหอมมากโอเคเมื่อกี้อาจารย์ออสถามมาเรื่องการใช้นาโน คราวนี้ย้อนกลับมาที่3ตัวนี้เนาะณทุกวันนี้มันจะนาโนมาแรงมากอบไอ้น้ำสปาคือทุกคนทำสีผม เกือบ 100% 99% ทุกคนจะใช้เคมีกันหมด ร้านเสริมสวยเราจะทำเงินกันได้ยังไงคะถ้าผลิตภัณฑ์มันไม่ดี ตัวนี้ค่ะเป็นตัวชูโรงของเราหลังจากที่เราสระผมลูกค้าเสร็จปุ๊บเช็ดหมาดๆนะอาจารย์ออสตีตัวนี้เลยค่ะ ถ้าเป็นการทำทรีทเมนต์ขอเพิ่มเวลานะคะจาก5เป็น10ตีค่ะช่วงที่ดึงผมลูกค้าเนี่ยกลิ่นมันจะหอมมากแล้วผมจะนิ่ม หลังจากนั้นล้างออกอาจารย์ออสล้างออกเสร็จปุ๊บตบด้วยนี่เลยค่ะ
ตัวมาร์ค
ตัวมาร์ค ใส่ลงไปเลยค่ะ เครื่องนาโน
พ่นเลย
พ่นลงไป ที่พ่นลงไปประมาณสัก5นาทีตีนะคะเว้นตีค่ะ แล้วพ่นลงไปอีกประมาณสัก10นาทีผมลูกค้านี่ออกมาโอ้โลดขอบอก
นุ่มเลยเนาะ ทั้งนุ่ม
ใช่ใช่ใช่ ก็ ตัวนี้เหมือนเดิมค่ะหลังจากที่ลุกจากเตียงสระมาแล้ว
ล้างทุกอย่างออกหมดแล้ว
ถูกต้อง
ก่อนที่เราจะมาเริ่มขั้นตอนจัดเซตทรงก่อนไดก่อนหนีบแล้วก็ใส่ตัวนี้ก่อน
ใช่ใช่ทางร้านค้าหรือว่า ทางร้านเสริมสวยสามารถขายเซตนี้ได้นะคะ
ให้ลูกค้าไปใช้ที่บ้าน
ให้ลูกค้าไปใช้ที่บ้านวันนี้ก็ที่มานั่งคุยกับอาจารย์ออสก็คือเป็นเรื่องการ
แนะนำ
แนะนำว่าวิธีการใช้เบื้องต้นในการใช้
เบื้องต้น และเดี๋ยวเราจะมีคลิปอื่นต่อไปอีก
ถูกต้องอันนั้นก็คือเป็นการแบบว่าสาธิตจริงทำจริงให้เห็นกันจริงๆทั้ง
ใช่ ใช่
ฟอก ทั้งทำสี
ดัด
ดัด
แล้วก็ยืดโคนดัดปลาย
ยืดถูกต้องช่างเสริมสวยทุกท่านนะคะ
รอติดตาม
ติดตามของเราด้วยแต่ถ้าจะคิดกันง่ายๆชุดนี้ก็คือเป็นชุดที่ฟื้นฟูปกป้องและบำรุงนะคะฝากกับช่างเสริมสวยทุกท่านด้วย แอดกับอาจารย์ออสต้องลาไปแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ